สวัสดีครับพี่เอก วันนี้มาเสนอบทเพลงอะไรครับพี่
อ๋อวันนี้ผมจะมาเสนอบทเพลงรายการเฟ็ดเฟ่ซึ่งเป็นรายการของเพื่อนผมอะครับ หวังโปรโมทรายการให้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะฮะ
โอเค รายการคุณภาพ
ครับ
จัดให้มันหน่อยครับพี่
มันๆใช่ไหมฮะ ได้ครับ โจะโจะรายการนี้จะเล็กรายการนี้ก็เด็ดดีกีไม่เล็บ หวังตลาดถูกสเปค โจะโจะพล็อตเนื้อหามีทีเด็ดมุกลูกเล่นดีทุกเม็ด พิธีกรก็หน้าไม่เก๊ก หล่อซากแบบไม่เช็ด โจะโจะ เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่จังกับบอยแบนด์เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ดีกรีเกินแกงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ไม่มีแอบแฝงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่พลาดแล้วลงแดงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่จังกับบอยแบนด์เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ดีกรีเกินแกงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ไม่มีแอบแฝงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่พลาดแล้วลงแดง มามากัน มามามัน ในรายการจะดังเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ไอ้ยะชิชัย่
ใช่ใช
เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่จังกับบอยแบนด์เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ดีกีเกินแกงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ไม่มีแอบแฝงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่พลาดแล้วลงแดงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่จังกับบอยแบนด์เฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ดีกีเกินแกงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่ไม่มีแอบแฝงเฟ็ดเฟ่เฟ็ดเฟ่พลาดแล้วลงแดงโจะโจะ ขอบคุณมากครับ